พี่ใหญ่ สวัสดีครับ พี่ใหญ่รวย นี่ดูดูดู ดู รวย เงี้ยวเงี้ยวไม่สนใจเลยเนาะไม่สนใจเลยเงี้ยวเงี้ยว ทำอะไรอยู่ฮะ โอ้นี่เด็กข้างบ้านนี่เด็กข้างบ้านไม่เคยให้จับ ไม่เคยให้จับนนตัวหนึ่งนู่นมาขอข้าวกินนี่รอเมียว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  มาขอข้าวกินนะครับมาขอข้าวกิน ขอข้าวกินนะครับ มาขอข้าวกิน
ให้น้ำด้วย
กำลังทำข้าวให้แมวละเดี๋ยวทำให้มันก่อนไหมมาเต็มละมาเต็มละ รู้เวลารู้เวลา
เดี๋ยวรวย
นู่นนู่นไอใหญ่ไปก่อนเลยใหญ่อะ นู่นสมใจ นี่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  นี่เด็กข้างบ้านมาขอข้าวกินไม่เคยให้จับ
อันน้อย
พี่ใหญ่ พี่ใหญ่
เอามันก็ถู
กินข้าวกับปลาทูนะครับกินข้าวกับปลาทูนะครับ กินข้าวกับปลาทูนะครับมาแล้วดู
โอ้
ดูสิดูสิดูสิ แมวสี่ชีวิตแล้วครับ นี่เด็กข้างบ้านสองตัวตัวลายดำกับ ลายเนี่ยตัวเนี้ยเนี่ยกระโดดขึ้นแล้วก่ระโดดขึ้นแล้วกระโดดขึ้นแล้ว
แม ไอ้เลย
ไม่เคยให้จับนี่สองตัวนี่แม่นี่แม่เขาแม่เขา โอ้ถึงเวลากินข้าวแล้วครับถึงเวลาแล้วครับ
เอ้ ย
สมใจนั่งรอน่ารักมากไม่จุนจ้านกับเขาเลย รอก่อนนะลูกนะรอก่อนรอก่อน
ก็สมใจอิ่มไปแล้วอ่ะ
รอก่อน โอ้ว่าแล้วสมใจนั่งนิ่ง <laughs> สมใจนั่งนิ่งเอาหิวหิวพี่รวยนี่พี่รวยหิวมาก
รวยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรวยกินข้างในคนเดียว
ดูดูดูเป็นกลุ่มเป็นก้อนโอ้โห
เดี๋ยว
ไอ้แม่มันนี่เพิ่งจะคลอดลูกไปเดี๋ยวเขาดูพาลูกมาอีกนะเนี่ยนี่ลูกมันสองตัวเนี่ยนี่
เพิ่งเอาไอ้นี่อยู่ไงนะ
ฮะ
ไป ไอ้สองตัวเนี้ย เอ้ยไม่กลัวแล้วไอ้เนี่ยไปก่อนไปรอข้างนอกก่อน
ไม่กลัวละ
ไปก่อน
เอาไป เดี๋ยวไป เดี๋ยวไปดูก่อนโน่น
มานี่มา
ตามไปแล้วเป็นขบวนครับเป็นขบวน เป็นขบวนครับหิวครับหิว หิวไม่กลัวแล้วอะหิวอะปกติไม่ให้จับเลย หิวแล้วอะ เด็กข้างบ้านไม่เคยให้จับเนี่ย มาขอข้าวกินทุกวัน ขอข้าวกินกินข้าวกับปลาทูทุกวัน โอ้ยหิวมาก
กินไป
ม กินเลยลูกกินไป กินไป หิว ขอข้าวกินทุกวันไม่เคยให้จับอีนี่แม่มันเนี่ยลายลายสามสี ไม่เคยให้จับเลย นั่นกินไปลูกกินไป มายังขู่เห็นไหม เอากินให้อิ่มนะ นี่อาหารพี่รวย พี่รวยต้องเสกกว่าอื่นปลาเยอะมาก หิวมากหิวมากหิวมาก สมใจ สมใจคะ สมใจ ไอ้ป๋องยาเนี่ยเก็บมานะคะเนี่ยสองตัวนี่เก็บมาค่ะมาจากคนละที่เลย ไอ้อ้วนเนี่ยอยู่น่าจะ
ไม่ได้เก็บมาเขามาหาเอง
เขามาหาเองก็เลยเก็บมา
ก็เลยเอามาเลี้ยง
เยอะใช่ไหม
มานี่มาตามลูกมา
กินข้าวอ่ะดูสิ หิว เนี่ยมาหาเองทั้งสองตัวไอ้นี่ตัว
แบ่งกันลูกแบ่งกันแบ่งกัน
ไอ้รวยนี่มัน กี่ปีแล้วเนี่ย
รวย2 ปีกว่าแล้ว
2 ปีกว่าเลยเนาะอยู่2 ปีกว่าแล้ว อันนี้เพิ่งมาได้ประมาณ10
ป๋องยาน้อยเอา
กว่าวัน
ป๋องยาน้อยกินไปพี่รวยแบ่งน้องกินด้วย
พี่รวยนะกินแต่ปลาเลย
ล้างจาน
อร่อยไหมลูกอร่อยไหมกินข้าวปลาอร่อยไหมเนี่ยปลาทูค่ะปลาทูกินข้าวปลาทูเลี้ยงดีทุกบ้านทั้งนอกบ้านและในบ้าน วีรกรรมเยอะหน่อยเนี่ยจะรวยเนี่ยวีรกรรมเลอะมาก ไปชอบไปสู้รบตบมือ <laughs> ข้างนอก เป็นแผลมาทุกรอบ ปวดโอย นะ อร่อยไหมลูกกินไป อันนี้นมเพิ่งเทเหรอแม่
เทนานเทเมื่อวาน
ต้องใส่ปูเปรี้ยวเทให้ใหม่มันไม่ได้เสียเด็
ไม่เสีย
กินให้อร่อยนะสมใจกินนมอยู่ เพราะน่าจะประมาณเดือนน่ะ เขามาหาเนาะกลางป่านั่งอยู่เขาไปหาเลยนั่งอยู่ที่ตักเลยอะ เก็บมาสงสารมันกลัวหมากัด อร่อยไหมพี่รวย เอ้ย อันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูใหม่นะคะสวัสดีค่ะ กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ